อ่ะไปสายพี่พิชัยยุทธไหมคะ จากพัทลุงนะคะตอนนี้อยู่ในสายสวัสดีค่ะพี่ชัยยุทธค่ะพี่พิชัยยุทธ
ครับ
ครับ ครับสวัสดีครับผม
ค่ะวันนี้มีประเด็นอะไรคะ
ผมจะสอบถามเรื่องที่ดินสาธารณประโยชน์ครับผม มันเป็นของ
ครับ
บุคคลบุคคลอื่นเข้าไปครอบครองทำกินอยู่ครับตอนนี้ จากแค่จากจะขอ แล้วมาไงบ้างคือมาเป็นของหมู่บ้านนะครับ
มันเป็นที่ที่แบบไหนที่ของใครอะครับ
ที่ที่ของสาธารณประโยชน์ของหมู่บ้านครับของของ ของของหมู่บ้านเรา คนที่ไปเข้าทำมาหากินอยู่
ถ้าที่
อยู่เป็นของหมู่อื่นครับผมแต่เนื้อที่มันติดกันครับ
คุณถ้าถ้าถ้ามันเป็นที่สาธารณะนะครับเราแจ้งผู้ใหญ่บ้านแจ้งกำนันแจ้งอบต
ครับ
ให้เขาไปดำเนินการนะครับ ให้เขาคนที่รุกล้ำหรือเข้ามาอาศัยครอบครองรื้อถอนออกไป ถ้าไม่รื้อถอนแจ้งความดำเนินดำเนินคดีข้อหาบุกรุกที่สาธารณะเนี่ยโทษจำคุกเลยนะ
อืม
และถ้าเจ้าหน้าที่ของเราไม่ดำเนินการไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่กำนันอบต ไม่ดำเนินการถือว่าละเว้นการปฏิบัติหน้าที่นะครับโดนเองหนึ่งห้าเจ็ดครับ เพราะว่าหน้าที่ในการดูแลที่สาธารณะเป็นหน้าที่ของผู้นำท้องถิ่นท้องที่เนี่ยแหละครับที่จะต้องดูแล
อืม
เออปล่อยปละละเลยไม่ได้นะปล่อยให้เขามารุกล้ำเนี่ยถ้าเป็นที่สาธารณะนะครับถ้าถามว่าทำยังไงก็ทำอย่างที่ว่า คุณพิชัยยุทธจะทำยังไงดีบอกผู้ใหญ่ครับหน้าที่ผู้ใหญ่ นี่หน้าที่กำนันนี่หน้าที่นายกอบตครับที่จะต้อง
ต้อง
จัดการ
บอกครับตอนนี้ไม่ต้องยังครับผมบอกเฉยๆ
อะ อะไรนะ
ต้องบอกไปทางผู้ใหญ่ทาง อบตตามต้องทำหนังสือได้ไหมครับนี้ไม่ต้อง
ทำหนังสือทำหนังสือก็ดีเป็นลายลักษณ์อักษรถือว่าได้แจ้งแล้ว ได้แจ้งอย่างเป็นเรื่องเป็นราวเป็นทางการแล้ววันหนึ่งถ้าจะบอกว่าคนเหล่านี้ไม่ปฏิบัติจะแจ้งหนึ่งห้าเจ็ดมันก็มีหลักฐานแล้วเราได้แจ้งเป็นลายลักษณ์อักษรแล้ว
อืม
เนี่ยการเป็นเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยมีหน้าที่นะ คุณจะเป็นกำนันเป็นผู้ใหญ่บ้านเป็นอบตเป็นนายอำเภอ
ค่ะ
เป็นนายกเทศมนตรีพอคุณเป็นแล้วมันมีหน้าที่ที่กฎหมายกำหนดว่านี่คือหน้าที่ของคุณถ้าคุณไม่ปฏิบัติตามหน้าที่นั้นเข้าข่ายผิดตามมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดคือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่
อืม อืม
แล้วถ้าคุณมีหน้าที่แล้วคุณทำเกินหน้าที่ที่กฎหมายไม่ให้อำนาจคุณทำนั่นก็คือปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบก็โดนหนึ่งห้าเจ็ดเหมือนกัน
ก็ผิดอีก ค่ะ
มีโทษจำคุกหนึ่งถึงสิบปี
อืม
คุณพิยยุทธเริ่มต้นจากแจ้งผู้ใหญ่กำนันนะแล้วก็คุณโทรไปตรงนี้ด้วยอีกทางหนึ่งหนึ่งห้าหกเจ็ดนะครับของศูนย์ดำรงธรรมอำเภอจังหวัดก็เป็นหน้าที่ของเขาด้วยเช่นเดียวกันครับในการดูแล
หนึ่งห้าเจ็ดครับผม
ที่สาธารณะใช่ครับผม
อืม
โอเคครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่พิชัยยุทธค่ะ
ครับสวัสดีครับ